V R B M A.
สวัสดีครับ เพื่อนข้าราชการและบุคลากรกรุงเทพมหานครทุกท่านสำหรับคลิปนี้ขอเชิญชวนทุกท่านมาทำความรู้จักกับสิ่งสำคัญที่กำลังจะกลายเป็น ดี เอ็น เอ ของเรา สิ่งที่จะช่วยหล่อหลอมให้เราเป็นคนกรุงเทพมหานครที่มีเอกลักษณ์และความภาคภูมิใจ นั่นคือค่านิยม V R B M A ซึ่งจะเป็นเข็มทิศนำทางเราในทุกการคิด การทำงานและร่วมกันสร้างสรรค์กรุงเทพมหานคร ให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ รวมทั้งเป็นองค์กรที่ทุกคนภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งครับ V R B M A ประกอบด้วยค่านิยมหลัก ห้า ตัวอักษร V Virtue ยึดมั่นคุณธรรม R Responsiveness ทำงานฉับไว B Being Empathic ใส่ใจบริการ M Modernization ทำงานด้วยนวัตกรรม A Alliance ผนึกกำลังพันธมิตร ค่านิยมทั้ง ห้า นี้คืออัตลักษณ์ของคนกรุงเทพมหานคร ที่จะเป็นพลังขับเคลื่อนองค์กรให้ก้าวสู่ความทันสมัย มีความโปร่งใส และมุ่งมั่นใส่ใจในบริการประชาชน V Virtue ยึดมั่นคุณธรรม การทำงานที่ซื่อสัตย์โปร่งใสและสุจริต คือพื้นฐานสำคัญ เราจะไม่เรียกร้องผลประโยชน์ ไม่ละเลยต่อความผิด และไม่ใช้อำนาจในทางมิชอบ เราทุกคนต้องกล้าพูด กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะความดีต้องเริ่มจากตัวเรา R Responsiveness ทำงานฉับไว ในโลกที่หมุนเร็ว เราต้องตอบสนองอย่างทันท่วงที โดยอิงจากข้อมูลจริง วิเคราะห์รอบด้าน และวางแผนล่วงหน้า ไม่รอให้ปัญหาเกิดแล้วค่อยแก้ พร้อมทำงานเชิงรุกด้วยความรับผิดชอบต่อสังคม มุ่งสู่ผลลัพธ์ที่ดีและยั่งยืน B Being empathic ใส่ใจบริการ เอาใจเขามาใส่ใจเรา คือหัวใจของการบริการ เราทุกคนต้องปฏิบัติงานด้วยความใส่ใจ เข้าใจความหลากหลาย เคารพในความแตกต่าง ให้บริการอย่างเท่าเทียม ไม่เลือกปฏิบัติ พร้อมทั้งดูแลประชาชนด้วยความสุภาพ รวดเร็ว และเปี่ยมด้วยความเห็นอกเห็นใจ เพราะทุกคำพูด ทุกรอยยิ้ม และทุกการกระทำของเรา ล้วนสะท้อนภาพลักษณ์ของกรุงเทพมหานคร M Modernization ทำงานด้วยนวัตกรรม กรุงเทพต้องไม่หยุดพัฒนา และเราคือแรงขับเคลื่อนสำคัญ เราต้องเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง กล้าคิด กล้าลอง และนำเทคโนโลยีมาเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน อย่ารอให้โลกบังคับให้เราเปลี่ยน แต่ให้เราเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง เริ่มต้นจากแนวคิดที่เปิดกว้าง และหัวใจที่พร้อมรับสิ่งใหม่อยู่เสมอ A Alliance ผนึกกำลังพันธมิตร การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนต้องอาศัยพลังจากทุกภาคส่วน เราต้องเปิดกว้าง สร้างการมีส่วนร่วมกับประชาชน และผู้เกี่ยวข้องทุกกลุ่ม เปิดพื้นที่ให้ร่วมคิด ร่วมทำ และร่วมขับเคลื่อนงานด้วยกัน พร้อมเสริมความร่วมมือในการทำงาน ทำงานเป็นทีม มีเป้าหมายเดียวกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้และสนับสนุนกันทั้งภายในและภายนอกองค์กร ค่านิยม V R B M A ไม่ใช่แค่แนวคิด แต่คือวิถีการทำงานของคนกทม เราต้องซื่อสัตย์รวดเร็ว ใส่ใจบริการ ใช้นวัตกรรม และร่วมมือกันอย่างเข้มแข็ง เพราะวันนี้ไม่ใช่แค่ทำงานให้เสร็จ แต่คือทำงานให้เกิดคุณค่า เพื่อประชาชน เพื่อกรุงเทพมหานคร และเพื่อตัวเราทุกคน มาร่วมกันสร้าง ดี เอ็น เอ ใหม่ของคนกรุงเทพมหานคร ด้วยค่านิยม V R B M A เพื่อให้กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าอยู่ และองค์กรที่ทุกคนภาคภูมิใจไปด้วยกันครับ